คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็มาเปิดกล่องกันต่อนะครับ ก็ เปิดกันอีก3กล่องนะครับ ก็จากครั้งที่แล้วเปิดไป3กล่องนะครับ skin เน่าหมดเลยนะครับ3กล่องนะครับ ก็ ตอนนี้กำลังอัด Battle Box กันเสร็จนะครับ อยู่กับคุณพารานอยนะครับ ก็มาให้เขามาสมน้ำหน้าผมนะครับ
ผมหน้า
เปิดอีก3กล่องนะครับ โอเค เรามาดูอะไรกัน เรามาลุ้นกันนะครับ จะได้อะไรเรามาลุ้นกันนะครับ อยากได้อะไร
อืม
<laughs> กูยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
กูเปิดนะที่อยากได้นะครับ มีLegendary Anivia กับไอ้ Legendary Janna อันอื่นนี่ยังไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ โอเค เปิดกันเลย
มีเลยเลคอนทีโม
อะไรเนี่ย My Midon Pantheon skin เหี้ยอะไรวะ
ไปกินไหนวะ
Full Metal Jess ไม่ได้อยากได้เลย
เพิ่งลดราคาไปเมื่อวัน ก่อนกันก่อน
ไอ้ยาโอ้ย Legendary มาแล้ว โอ้ย บัตรหลอดวลาดิเมีย แต่ไม่ค่อยอยากได้ แต่ได้กูก็เอา
โอ้ยจะกินต้นตึก
เฮ้ย มันเปลี่ยนเยอะนะเฮ้ย
แล้วแต่ว่าไอ้นี่โซสปิลเลอร์ไปป่ะ มาที่หลังอ่ะ
ก็ มาด
สวยู
แพนทิออนก่อน ตอนนี้อยู่ในเกมว่าดูให้หน่อยแพนทิออนเนี่ย My Midon Pantheon ราคาเท่าไหร่
ไม่ข่าวก็อยู่ในเกมของกูหมด มาวีดอนเนาะ skin ใน skin ดำที่กูได้ฟรีมานี่
อ๋อเราได้ฟรี อ๋อมัน
ไม่เปิดในงานเลย10 บาทอ่ะ
10 บาท ไอ้เหี้ย
ปีแรกนะ
skin กูมีค่า10 บาท
ปีแรกนะเปิด10 บาทไอ้เหี้ยได้ skin กลับมาเปิดปุ๊บไอ้สัตว์ skin เหี้ยเนี่ยนะ ไม่เขียน skin champion ไม่ได้บอกให้คนมา เปิดปุ๊บไอ้เหี้ยเห็นยอนโอ้ยไอ้เหี้ยน้ำตาแทบไหล
150นะครับ skin นี้ราคา150เมื่อกี้อะไรตัวที่2นะ Full Metal Jet น่าจะ300ป่ะ
ราคามาเพิ่งลดราคาไปแต่
โอเค 300ก็ไม่ได้อยากได้นะครับลดราคาผมก็ไม่ได้ซื้อเพราะผมมีไอ้เดโบเนียเจสแล้ว
skin ของพี่ได้ตัวเหี้ยมาก็ไม่คุ้มหรอกมีอย่างน้อยหนึ่ง skin
เอานี่มี Legendary โผล่มาเนี่ยวลาดิเมียเนี่ย
เพื่อนกูเปิดได้แรงกี่ตัวแล้ว เปิดจนแบบกูไม่เปิดแล้วเดี๋ยวแม่งเปิดแม่งออกของมึงหมดแล้วล่ะ
ก็เปลี่ยนเยอะอยู่นะครับ skin นี้แต่รู้สึกว่ามันจะล่อเป้านะมันแม่งเป้ามันใหญ่ขึ้นใช่ป่ะ
เฮ้ย ไม่รู้
เหมือน skin นี้เป้ามันใหญ่อ่ะ
เออไม่เท่าไหร่หรอก ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยเคนเน่นลดราคา
แต่ตัวมัน
คาราเต้
ซื้อดีก็สวยนะคาราเต้เคนเน่น
ตัวกูไม่ซื้อสักตัว เก็บรอต่อย Winter Sale
ก็สวยอยู่นะครับคาราเต้เคนเน่น ก็
โอเค
เดี๋ยวผมจะอัพคลิปเป็น part นะครับแล้วเดี๋ยวพอเปิดครบเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเปิดกี่กล่องนะครับแล้วเดี๋ยวจะมารวมกันเป็น part เป็นไฟล์เดียวอีกทีนะครับก็ ให้ดูกันเล่นๆขำๆไปก่อนนะเพื่อ ประกอบการตัดสินใจ ในการเปิดกล่องของแต่ละคนนะครับก็ผมเปิดไป6กล่องนะครับ Legendary โผล่มา1อัน ได้ skin 150 RP อยู่4 skin skin 300 RP อยู่1 skin นะครับตอนนี้ ก็เปิดไม่ได้แล้วมั้ง มันหมดโควต้าแล้วนะครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้มาเปิดอีกนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัพทุกวันทุกวันจน RP หมดนะครับ คุณ GM ก็ช่วยเอาโปรเติม RP บวกอะไรนะ 300% 400% มาด้วยสักทีนะครับเดี๋ยวผมเติมเลยนะครับ ตอนนี้รออยู่นะครับ RP จะหมดแล้วนะครับโปรไม่มาสักทีนะครับ ก็ไอโอกาสบวก 100% เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมแจ้งแถลงไขกันให้ทราบหน่อยนะครับเพราะบางคนเข้าใจผิดนะครับว่า เปิดกล่องเนี่ยได้ Legendary 100% ทุกกล่องอันนั้นไม่ใช่นะครับ คือมันบวก 100% จากเปอร์เซ็นต์เดิมนะครับเปอร์เซ็นต์เดิมผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ 1% 5% หรือ 3% อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมสมมุติว่ามันคือ 1% แล้วกันเอ้ย3อ่ะเอา 3% สมมุติว่าคือ3นะครับ โอกาสที่จะได้ Legendary เนี่ยคือ3แล้วโอกาสที่จะได้ Ultimate คือ1สมมุติอย่างนี้นะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์จริงผมไม่รู้เท่าไหร่ก็คือบวกมา 100% ก็คือเอา2ไปคูณนะครับ อย่าง Ultimate เนี่ยสมมติว่ามัน 1% ใช่ไหมบวก 100% ก็กลายเป็นโอกาสที่จะได้ Ultimate คือ 2% แล้วก็ Legendary โอกาสคือ 3% ถ้าบวก 100% ก็จะกลายเป็น 6% นะครับ มีโอกาส 6% ที่จะได้ Legendary และมีโอกาส 2% ที่จะได้ Ultimate อะไรประมาณนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าเปิดทุกกล่องแล้วได้ไม่ Legendary ก็ Ultimate อันนั้นไม่ใช่นะครับโอ้โหบริษัทขาดทุนตายห่าเลยนะครับ ถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับผมเปิดแม่ง10กล่องผมว่า Legendary 10กล่องมันก็ครบพอดีนะครับงั้นอ่ะ มันไม่ใช่นะครับมัน ยังไงมันก็โอกาสมันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรสักเท่าไหร่นะครับเปิดหรือไม่เปิดยังไงก็ไม่ได้ อะไรเท่าไหร่หรอก Legendary นี่ ตอนนี้นี่ขาดไม่กี่ skin นะเนี่ยตอนแรกนี่ขาดเยอะ
ซื้อให้หมดเลยเวลาเปิดกูจะได้สมน้ำหน้านะ ไม่มี legendary แน่นอน
ได้เท่าที่เปิดมาได้ Eternum Nocturne แล้วก็ Alien Invader Heimerdinger
ผมให้ผมเปิดเนี่ย legendary มีอยู่ไม่กี่ตัวไม่ถึง2-3ตัวเลยมั้ง
แล้วก็บัตรหลอดวลาดิเมียอินโฟโนนาซัตนี่แลกกล่องกับเพื่อนได้มานะครับ ตอนนี้ที่อยากได้นะครับ นี่ สาม skin บนเลย Super Galaxy Rumble for Cash Jenna Back Force Anivia อะไรนะ Aether Wingเคลอะเอเธอร์ว่าอ่านว่าเอเธอร์น่าจะเอเธอร์นะ
จะรู้ไหมคอปี้กูอย่างคอปี้เลย กูราคา
ก๊อปปี้อ่านโคปี้ นะครับก็ผมอยากได้แค่4 skin นี้นะครับ skin อื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เกตคิปเปอร์กาลิโอไม่รู้สวยหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้เพื่อนเพื่อนได้จากในงานมา
เหรอโอ้โห
10 บาทเหมือนกัน
10 บาท
เออ
<laughs> โชคดีวะ นะครับ
แล้วโอ้ยไอพีบูธอีกเป็นกระบุง
ผมอยากได้แค่4
เออ
skin นี้นะครับ
เอาว่า10 บาทไอพีบูธก็ยังคุ้มอ่ะ
คุ้มคุ้ม ก็ skin ที่เหลือ
สองวินต้อง49 RP ด้วย
จะถามว่าอยาก
ทำเป็นเล่น
ได้ skin ไหน ยังไม่มีในครอบครองเดี๋ยวนะกดก่อน skin นี่อันนี้ผมก็อยากได้นะอาเขตมิดฟอร์จูน ที่เหลือก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเปิดไปเอาแบบงั้นๆแหละ เลเนตอนกับวอลลีแบร์ก็ถ้าได้ skin สวยๆก็ดี ซอสเอิร์ธเลเนตอนหรือว่าลูนวอลเลเนตอนก็สวย ลูนการ์ดวอลลีแบร์ก็สวยนะ แต่ก็คงไม่ซื้อพามไทม์เดเวนก็อยากได้อยู่ อันนี้อยากได้เลยเนี่ยริเวอร์สปิริตนามิไม่ลดสักทีลดผมก็ซื้อเลย เล่นนามิบ่อยมาก
บ่อยมาก
บ่อยมากลิ้นพันกัน กินเพิ่งกินบะหมี่หมด
เล็กไซมาแผ่นหน้าเอาตายแล้ว
อะไรแผ่นหน้า
เล็กไซ
เล็กไซเหรอเอ้ยมันมาแล้วเหรอไวไปมั้ง
แผ่นหน้าอันนี้แผ่น4.20ใช่ไหมล่ะ
4.21มาเหรอ
ถ้ามาสอง
โหมาไวนะเนี่ย โอเค
ทางกูยังไม่ครบเลย
ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็มาเปิดกันให้ดูขำๆเล่นๆเฉยๆนะครับ ก็ประกอบการตัดสินใจในการเปิดของแต่ละคนนะครับ ดวงดีดวงไม่ดีก็
ประกอบอะไรได้วะ
แล้วแต่นะครับแล้วบางคนก็อยากรู้ไงว่าโอกาสได้เปล่านี่ก็ผมว่าบวกเยอะนะว่าปกติเนี่ยผมเปิดเป็น20กว่ากล่องผมยังไม่ได้ Legendary เลยนะครับอันนี้เปิดมาแค่6 กล่อง
ก็ นับอันที่ไม่เปิดด้วยเปิดไม่ได้ด้วยก็เกินได้ไง
<laughs> ก็ถ้านับเฉลี่ยหมดอะทุกกล่องขาดทุนนะบอกเลย <laughs> ตั้งแต่เปิดมาขาดทุน
เออ คือเรื่องไปซื้อ legendary มันนี่กว่าใช่ไหม
ซื้อ Legendary เองดีกว่า
ได้เยอะกว่านี้
ก็เปิดเอาสนุกสนุกนะครับไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็อยากได้
ว่า
skin หลายๆ skin ด้วยแหละ อย่างอะไรเนี่ยไอ้ Heartseeker Ashe นี่ก็อยากได้แต่มันก็ไม่ลดราคาสักที จะให้ซื้อราคาเต็มก็กระไรอยู่นะครับ แต่ถ้าชอบก็ซื้อเลยพอดีว่าผมมีหลายตัวหลาย skin ยังไงก็ไม่ใช้ skin นั้นก็ใช้ skin อื่นก็ได้ไม่เป็นไร บัตรมูลคาริต้านี่ก็อยากได้นะ แต่เดิมๆก็สวยนะ
ไม่รู้ไม่ชอบ ตัวแม่งฟ้า
โอเค ก็ยังไงก็ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละถ้าไม่ลืมเปิดนะ โอเคครับเดี๋ยวไว้รวม ไฟล์แล้วเดี๋ยวก็จะมา ให้ดูกันทีเดียวสำหรับคนที่รอดูนะครับแต่ถ้า ใครอยากดูเป็น part ก็ดูเป็นอย่างเงี้ยครับเพราะมันเปิดได้แค่3กล่องนะครับถ้ามันไม่จำกัดผมก็เปิดทีเดียว10กล่อง20กล่องเลยนะครับ โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ